เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับเราจะไปคุยกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่ากระแสเนี่ยเทไปในทางด้านของอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะมากครับสุดท้ายครับเปเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะเหนือในทางด้านของอาร์เซนอลไปได้1-0ครับได้ประตูจากในทางด้านของอุสมานเดมเบเล่ก็ถือว่าสวยงามจริงๆสำหรับเมื่อคืนต้องบอกว่าเกมหลังในทางด้านของ แนวหลังในทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับต้องบอกว่ายังหลวมนะครับทำให้ในด้านของเปเชสามารถที่จะเจาะได้นะครับโยกซ้ายขวาครับสุดท้ายเนี่ยนะฮะมาโดนครับนะฮะก็ต้องยอมรับไปนี่คือนัดแรกในรอบ4ทีมเพราะฉะนั้นครับเราไปพูดคุยกันครับสำหรับบาร์เซโลนาวันนี้ครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานต้องบอกว่าสำหรับในด้านของบาร์เซโลนาวันนี้เนี่ยฮันซี่ฟลิกวางมาเนี่ยไม่มีในทางด้านของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ครับเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บ แต่ยังมีในทางด้านของรามินยาเมายังมีราฟินยาเปดี้นี่ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าเกมในแดนกลางสำหรับบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะแน่นแล้วสามารถที่จะตีบอลออกริมเส้นได้2ฝั่งวันนี้เนี่ยครับแผงหลังสำหรับอินเตอร์ ต้องระวังเช่นกันนะฮะอินเตอร์เนี่ยหวังพึ่งพาในทางด้านของกัปตันทีมเราตาโลมาติเนสเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าโดนแผงหลังบาร์เซโลนาประกบติดเนี่ยผมเชื่อว่าเราตาโลก็ขยับยากนะครับโดยตรงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบาร์เซโลนาเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับยึดใจไปเชียร์ที่บาร์เซโลนาครับนี่คือสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ในมุมมองของผมมองว่าบาร์เซโลนาสามารถที่จะผ่านในทางด้านของ อินเตอร์มิลานได้นะครับแล้วก็ไปดูคู่ที่2ครับสำหรับในทางด้านของแมนฟิลด์อันดับที่19เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโรอันดับที่17อันนี้เป็นในทางด้านของลีกวันอังกฤษครับ ต้องบอกว่าเมื่อปี 2024เลยครับวันที่ 26 เดือน 12 ปีเตอร์โบโรแพ้ให้กับในทางด้านของแมนฟิลด์ไป3-0สำหรับวันนี้เนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะไปจบที่เพดานบนเต็มเวลานะครับก็แมนฟิลด์เจ้าบ้านฟอร์มไม่ได้ดีนะ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยหลุดแพ้ไปถึง4เกมเสมอมาเกมเดียวส่วนในด้านของปีเตอร์โบโร3นัดหลังสุดครับต้องบอกว่าหลุดเสมอหมดเลยเราก็ชนะมาเกมเดียวชนะเบอร์มิงแฮมก่อนหน้านั้นก็แพ้เบอร์มิงแฮมเช่นกันเอาเป็นว่าฟอร์มสูสีกันเป็นอย่างมากครับแต่ยังมองว่าถ้าจะมองตัวนะครับถ้าจะไปสำหรับทีมใดทีมหนึ่งให้มองที่ปีเตอร์โบโรแต่อยากให้ยึดที่ สกอร์สูงไว้เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผมครับ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR Code ท้ายคลิปต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสูงแรก 45 นาทีเราจัดให้ตลอด รวมไปถึงในทางด้านของชุดโครงการ 3 4 5 6 เรามี ให้ตลอดครับเพราะฉะนั้นใครอยากท่วมใครอยากแตกตามมาครับวันนี้ขออนุญาตจอระลีก่อนละกันขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านสวัสดีครับ